มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ย่างเลาะบ้านคือเก่าล่ะพี่น้องหาตรวจเบิ่งแล้วยายรัตมัดหมี่ก็ให้เพิ่นตำซิ่นให้มัดหมี่ให้ก็เลยมาหาตรวจเบิ่งล่ะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้ว ก็เลย มาเบิ่ง ได้จักตรงแล้วมื้อนี้ ได้จักตรงแล้ว
มื้อนี้ได้ตรงหนึ่ง
อ๋อมื้อนี้ได้ตรงหนึ่ง โอ้ยคือลายงามแต่นี่แหม มัดเองเลยบ่
มัดเอง
โอ้สร้างเด้พี่น้องแต่ละคนมีแต่ผู้สร้างๆเด้ผู้อยากได้สีใดลายใดก็ สั่งมาเด้อค่ะเด้อเพิ่นเฮ็ดให้ได้หมดทุกสีทุกลายคือกันล่ะอันนี้เขาเอิ้นว่ามีใหญ่ดีเนาะลายหยังนี่หึ
แม่นมีใหญ่ จักเอิ้นลายหยังดอกเห็นมันงามก็เลยเอามามัด <laughs> บ่ทันได้รู้จักชื่อมีอยู่
มีใหญ่เขาเอิ้นมีใหญ่
เอิ้นมีใหญ่
มีวงล่ะเนาะ
แม่น
สั่งมาโลดอยากได้ลางคนก็อยากคันบ่มักลายก็ส่งลายมาให้เบิ่งก็มัดให้ได้คือเก่าพี่น้องส่งมาโลดเพื่ออยากได้สีใดลายใดก็สั่งมา สร้างนี่เพิ่นเป็นเพิ่นถนัดมีใหญ่พี่น้องแต่เพิ่นนุ่งต่ำอยู่เพิ่นก็นุ่งมีใหญ่คือกันพี่น้อง เพิ่นสร้างแต่ สมาชิกยายรัตมัดหมี่ผู้นี้เพิ่นก็ตำหูกสร้าง มัดก็สร้างตำหูกก็สร้างพี่น้อง มีแต่ผู้ฝีมืออยู่ดอก แต่ละคนก็ได้ งานอดิเรกน่ะพี่น้องหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแล้วอยู่เรือนก็ ตำหูกไปซั้นล่ะ อันนี้เคียสีใดเขาเอิ้น
เคียน เอาสีกลมไปเลย
เออเคียสีกรมเนาะ
เออเคียสีกลม
แต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นเอาหลายสีสมกันพี่น้องมันหลายสีมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้สิ่ง
ก็เจ้าเอาสองสี
มีหลายสีดีเนาะ
มีหลายสีนี่ทายใช้เคียมันนี่เคียมัน
เออนี่เคียมัน
สีเคียมัน
เป็นด้ายสีกวงเนาะอันนี้มันเป็นด้ายสีกวงมันก็เลยออกอยากเป็น สีกับสีด้ายสีกวงนี่พี่น้องด้ายสีกวงมันก็เป็นสีอุทุยไทยจังซี่แหละพี่น้องแต่ว่าก็งามไปพอมันแหละพี่น้อง แต่ไปสิสั่งเอาด้ายหยังก็ได้คือกันแหละพี่น้องลางคนก็มักด้ายสีกวงลางคนก็มักด้ายประดิษฐ์ไปซั้นล่ะแต่ว่าบ่มีไหมพี่น้องไหมบ่รับเฮ็ดให้ เฮ็ดแต่ด้ายสีกวงกับด้ายประดิษฐ์ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ